ได้เวลาที่เราจะพาไปกินของอร่อยกันแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วอย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวาน
แล้ว ใช่ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อวานคุณสัญญาว่า
จะพาไปกินอาหารไทยอ่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ
อืม
วันนี้จะพาไปกินพริกค่ะ
ฮะ
กินพริก
คือพริกเปล่าๆเลยนะ
ตอนแรกที่ได้ยินชื่อร้านก็ตกใจเหมือนกันว่าร้านนี้ต้องมีแต่อะไรเผ็ดๆแน่เลยแต่จริงๆเขาว่าพริกของเขามันมีความหมายอื่นอยู่ด้วย
เออ โอ้
ก็คือถ้าพูดถึงอาหารไทยมันคืออาหารจัดจ้านพวกเครื่องแกง
อืม อ่า
พวกสมุนไพรเขาก็จะหมายถึงรวมๆเลยว่าไม่ใช่แค่กินพริกอย่างเดียว
ครับ
แต่มันเป็นแบบพวกเครื่องเทศพวกสมุนไพรต่างๆที่แบบเข้มข้นใช่
อืม พริกแกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องอ่ามาดูกันค่ะ
เออ ครับ
ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงพวกแกงต่างๆ ที่เป็นอาหารไทยที่จัดจ้านจริงๆ
อืม
ต้องยกให้แกงใต้
ครับ
ร้านนี้ก็จะมีพวกแบบเมนูที่เป็นแกงใต้เป็นอาหารใต้หรือว่าเป็นอาหารโบราณที่หากินยากมีหมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นี่นี่นี่น่ากินมาก
หูย แน่นๆครับ
อร่อยถึงแม้ว่าจะเผ็ด จริงแหละตามแบบเข้มข้นเครื่องแกงเข้าถึงอ่ะแต่ว่าดิฉันสู้ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเพราะว่ามันอร่อยนะคะ
อืม ครับ เออ
พาไปที่ร้านนี้ค่ะชื่อร้านกินพริก
หูไฟลุก ใช่
พวกเครื่องเทศพวกสมุนไพรเขาบอกนี่แหละคือเสน่ห์ของอาหารไทยที่ไม่เหมือนอาหารชาติอื่นก็คือเรา
อืม
รู้วิธีในการทำเครื่องแกงต่างๆให้มันแบบใช้สมุนไพรต่างๆว่าจะทำยังไงถึงจะดึงรสชาติออกมา
ครับ
ได้อย่างอร่อยอร่อยได้อย่างเข้มข้นนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมก็มีหลากหลายเมนูนะคะที่วันนี้เนี่ยได้ไปกินนะคะก็จะเป็นแบบอย่างที่บอกว่าเป็นอาหารแบบแกงใต้อาหารโบราณเผ็ดเด็ดสมชื่อแน่นอนนะคะอย่างอันแรกที่สั่งมาลองก่อนเลยก็คือไม่ได้มีแบบไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆก็คือแตงโมปลาแห้งเคยกินไหมคะ
อืม อืม อ่าแตงโมปลาแห้งเคยได้ยินครับ
อ่าเป็นอาหารโบราณนะคะแตงโมก็จะมีความแบบหวานฉ่ำตัดด้วยความเค็มของปลาแห้งอันนี้ก็ดูเหมือนไม่เข้ากันแต่มันอร่อยนะ
อืม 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 เข้าเฉย
เข้าเฉยเลยอ่าก็เหมือนแบบเป็นแบบเปิดเปิดกระเพาะให้พร้อมสำหรับอาหารรสเผ็ดที่กำลังจะได้รับ
เออ งอ
อ่านะคะหรือถ้าเป็นแบบเมนูอื่นๆนะที่เป็นแบบที่สั่งมาในวันนั้นนะคะจะบอกว่าพูดถึงอาหารไทยก็ต้องนึกถึงกะเพรา
ครับ อืม
กะเพราเขาก็มีเนื้อวากิวเออกะ
อันนี้กะเพรา อ๋อ
กะเพราจะทำให้อร่อยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะก็มีความจัดจ้านหรือว่าอันนี้อันนี้เรียกว่าเมนูไก่ใต้น้ำ
ครับ อ่า
เออไก่ใต้น้ำก็จะมีความหอมสมุนไพรเพราะว่าเขาจะเอาไปนึ่งก่อนกับสมุนไพร
อืม อืม ครับ
ให้ตัวไก่มีกลิ่นกับรสชาติแล้วค่อยเอาไปผัดอีกทีหนึ่ง
โอ
ซึ่ง้เผ็ดมากแต่ว่านี่
<chuckles> นี่นี่นี่เหงื่อออก
จริงดิฉันก็ต้องขวบขวาดาวเลยค่ะแต่ว่ามันอร่อยเออนะเอาพักลิ้นด้วยเมนูนี้กันหน่อยเป็นเมี่ยงปลากระพงค่ะเขาก็จะมีเครื่องเนอะสมุนไพรของไทยเนอะแบบพวกผักพวกหอมพวกพริกพวกใบต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบครบคำครบเครื่องในคำเดียวเลยหรือถ้าพูดถึงเมนูใต้หรือเมนูโบราณต้องนึกถึงเมนูผัดสามเหม็น
เออจิบน้ำ ครับ น่ะ ครับ เอาเป็นว่ามีกลิ่นแรงอย่างนี้ไหม
กลิ่นกลิ่นเหม็นนี่แหละค่ะเพราะมันคือสตอ
เนาะ เหมือนเลย เหม็นเลยเหรอ
ชะอมแล้วก็กระเทียมโทน
ไม่เหม็นผมชอบ
อ้าวเหร หรือว่าแกงคั่วใบชะพูก็เป็นเมนูขายดีมากๆสูตรแบบทางใต้เลยก็คือเขาจะเอามาราดกับเส้นหมี่ปูเป็นปูเลยแล้วก็ห่อด้วยใบชะพูอีกทีหนึ่งแล้วค่อยกินืนะคะ
อา อืม อ ม อุ๊ย
หรือจะเป็นอันนี้พะแนงหมูค่ะ
พะแนง
เห็นความแบบเครื่องแกงของเขาไหม
ครับ เออ
มันเข้มข้นจริงๆนี่
แล้วหมูก็ต้องติดมันนิดหนึ่งเนาะ
ใช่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 
เนาะจะได้นุ่มๆนิ่มๆเนาะ
นี่มันจะได้รสชาติของเครื่องแกงนะคะหรือจะเป็นหมูสามชั้นทอดอันนี้ก็คือเหมือนสั่งแบบขอไม่เผ็ดบ้างได้ไหมคะ
เออ ครับ
ก็จะมีเมนูแบบนี้เหมือนกันนะคะหมูนุ่มหวานหอมอร่อยจากสูตรหมักเฉพาะของที่ร้านแล้วก็ทอดมาร้อนๆกรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนิดหนึ่งนี่
เออ อา ครับ อืม
อร่อยเด็ดมากๆอร่อยทุกเมนูเลยไปกินกันได้นะคะหรือจะเป็นของหวานเนี่ยกินข้าวเราต้องกินหวานคนไทยใช่ไหมถึงจะครบเครื่องแต่ว่าของหวานเขาก็จะเหมือนมีตามฤดูแล้วแต่ว่าช่วงนี้มีอะไรนะก็ไม่แน่ใจว่าบางเมนูช่วงนี้อาจจะไม่มีนะเดี๋ยวต้องลองไปดูที่ร้านแต่ว่าอันนี้เป็นไอศกรีมเสาวรส
อืมใช่ ครับ อา อืม ครับ
ด้วยความที่ชื่อร้าน GinPrik ใช่ไหมคะ
อา
ท็อปปิ้งของเขาก็คือพริกเกลือค่ะ
ก็โรย
โรยพริกเกลือลงไป
อ๋ออา
มันก็จะมีความเปรี้ยวๆเย็นๆเค็มๆเผ็ดๆเป็นของหวานที่เออมันมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายรสนะคะนี่
อืม อืม
เปรี้ยวถึงใจอร่อยแต่ถ้าไม่อยากได้แบบเปรี้ยวจี๊ดหรือว่าเผ็ดจ๊าดนะคะพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนราดด้วยนมสดอันนี้ก็จะแบบมีความนุ่มลิ้นหอมละมุนหรืออยากได้แบบชื่นใจก็เป็นมะยงชิดรอยแก้วก็ได้
ครับ นี่
แต่อันนี้ก็จะเป็นตามฤดูกาลนะคะก็ต้องดูว่าช่วงนั้นมีผลไม้อะไรนะจ๊ะ
อา หลังจากที่คุณผ่านศึกความเผ็ดทั้งหมดมาแล้ว
ฉันก็คือฟาดขนมหวานหมดเกลี้ยง
<chuckles> เออ
ทุกเมนูนะคะเอาลองไปทานกันได้ใครที่ชอบอาหารไทยที่รสชาติรสชาติแบบจัดจ้านโดยเฉพาะเป็นแบบพวกแกงใต้หรืออะไรแบบนี้นะคะแนะนำให้ไปที่ร้านนี้กันได้ร้าน
ครับ อืม อืม
GinPrik อยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสามเยื้องกับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีนะคะ
ครับ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
คุณผู้ชมมันเป็นภูมิปัญญานะที่คนไทยเนี่ยกินอาหารรสจัดกินพริกกินเครื่องเทศเครื่องแกงอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าสมัยก่อนอ่ะมันจะได้ขับลม
ใช่ อืม
ขับลมแล้วก็ขับเหงื่อ
ใช่ใช่
พอเหงื่อมันออกใช่ไหมก็เราก็จะได้
สบายตัวสบายตัว
สบายตัวร่างกายก็จะเย็นลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะบางคนก็ชอบไงรู้สึกว่ากินเผ็ดแล้วมันแบบร้อนแรงดีมันเป็นรสชาติที่แบบกินแล้วแบบร้อนแรง
อืม อืม เออแต่ว่าก็ต้องดูด้วยเนาะบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเผ็ดมาก
ดิฉันกินเผ็ดไม่เก่ง
บางทีเออนะเราเราอาจจะบอกว่าพี่ครับขอลดความเผ็ดลงนิดนึง
เอออ่ะเลือกได้เลือกได้แต่บางเมนูไม่เผ็ดมันไม่อร่อยไง
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ใช่
อ่าก็ต้องยอมนะคะ
อ่ะ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ